ครับผมเด็กชายจิรายุนะครับ ทำงานส่งการงานครูก้อยสุมิตาครับวันนี้ทำเมนูผัดกะเพราครับ อย่างแรกต้องเอากระเทียมกับพริกมาตำก่อนนะครับ เราจะใช้แค่สามกีบพอครับ เอาใหม่ พริก ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมใช้สามอันนะครับ ตำเลยครับ ครับก็ตำได้ที่แล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ส่วนผสมก็คือมีใบกะเพราด้วยนะครับ มีหมูสับ นะครับ เราต้อง เอาพริกออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับพริกตำไม่ค่อยละเอียดแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับส่วนผสมที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ มีหมูนะครับ พริกที่ตำกับ เป็นพริกกระเทียมนะครับแล้วก็ใบกะเพรา ที่แช่น้ำแล้วนะครับ ไปทำกันเลยครับ ครับแล้วก็ จุดแก๊สแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำมันเลยนะครับ ทีนี้เราก็ ให้น้ำมันมันทั่วๆนะครับ แล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมนะครับใส่ตามชอบครับชอบเผ็ดก็ใส่มากนะครับ ชอบน้อยก็ ใส่น้อยๆนะครับ แล้วก็คนให้หอมนะครับ แล้วต่อไปเราก็ต้องใส่หมูนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ เราจะค่อยๆใส่กัน อย่างนั้นเราก็บี้ๆนะครับ ครับ พอคนให้มันเป็นหมูสับแล้วนะครับ ใส่ผงนัวเลยครับ แล้วคนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ แล้วต่อไปเราก็ใส่ น้ำปลาก่อนครับ ตามด้วยน้ำมันหอย คนให้เข้ากันอีกทีครับ และสุดท้ายนะครับ ใส่ใบกะเพรา ใส่ตามชอบนะครับ ใส่เยอะก็อร่อยนะครับ แต่เราจะใส่แค่นิดเดียว มันจะสีมันจะดูจืดๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วส้มนะครับ แต่ใส่แค่นิดเดียวนะครับ ใส่เยอะขมนะครับ และแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ กะเพราหมูสับครับ นี่ครับดูนะครับ ขอบคุณครูก้อยสุนิตาที่ให้คะแนนด้วยครับ บ๊ายบาย